อันนี้ออกัสทำอะไรครับ
ขายบ้านขายที่ดินกันเลยทีเดียวนะ
อันนี้คืออะไรมัน
เดี๋ยวบอกเอง
ขออนุญาตถามพี่บอส
ไม่ไม่ไม่อันนี้คืออะไรมันออกัสเอาเอา
พี่บอสครับเลือกใคร
เอาอะไรเนี่ยมาจิ้มฟันจิ้มไว้เนี่ยมันคือโครงมันใช่ไหม
ถ้าถามพี่คือ
ใช่
อย่างที่บอกไปแล้วคือบอสมีมีเอ่อธรรมชาติเสียงที่ดีมากทุกอย่างนะคะทั้งความแข็งแรงการลงต่ำที่ที่โอ้โหลงได้ แน่นแล้วก็ในขณะเดียวกันคือ ไม่ใช่ว่าแน่นแบบ สักแต่ว่าลงให้มันให้มันแข็งแรงอะแต่ว่ามันฟังเพราะด้วยเป็นการเอื้อนที่คว้าลงไปแล้วก็ทำให้มันน่าฟังด้วยในขณะเดียวกัน แต่ว่านั่นแหละบอสเองเป็นคนที่ ซ้อมเยอะ เป็นมีความ perfectionist อยู่หน่อยๆก็คือ ซ้อมเนี่ยเพื่อให้ทุกอย่างมันเจียระไนและออกมาได้ที่สุด
เอาออกมาเลย มาแบ่งข้างนอกเลยลูกเออไม่ต้องเอาเข้าออกเออนั่นแหละจะไม่ต้องหันซ้ายหันขวา
เราต้องไม่ลืมว่าพอเรามาเจอผู้ร้องนะลูกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราจะต้องปรับตัวเข้าหาผู้ร้องด้วยแน่นอนว่าในการร้องคู่กันเรามีเวลาเจอกันครั้งนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ว่า ในฐานะที่เราเป็นนักร้องอาชีพเพราะเราพ้นจากการประกวดแล้วเราต้องทำให้ได้คือหมายความว่าเราต้องปรับตัวเองให้มันได้ให้เข้ากับผู้ที่จะมาร้องกับเราอย่างเช่นที่บอกไปนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นว่าอ่ะเอื้อนยังไงเข้าหายใจเข้าตรงไหนมันจะได้เพราะในคำนี้ใช่ไหมแค่นี้ก็นิดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าถามพี่ในวันนี้ในการที่ความ เขาเรียกว่าอารมณ์เพลงไปด้วยกันความสอดคล้องของทุกอย่างไปด้วยกันพี่ก็คงจะเลือกจัส
โอเคครับ เอาล่ะ เป็นไงฮะงั้นฝั่งคุณได้คะแนนไปเยี่ยมยอดครับและนี่คือน้องจัสและน้องบอสครับ ไปได้เลย
ทำอะไรอ่ะ
ทำลิ้น
ทำลิ้น
โอ้เยี่ยมยอดครับ แต่วันนี้นะคุณผู้ชมฮะรายการของเราได้รับเกียรติจากคุณต่ายอรทัยนะครับวันนี้สุดยอดมากเลยเป็นเวอร์ชั่นที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วมันก็มีความสุขมากจริงๆเพราะว่าผมได้มีโอกาสได้ฟังทั้งเวอร์ชั่นของลูกกรุงและลูกทุ่ง
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
วันนี้พอได้มารวมกันก็บอกเลยว่ามันมันไม่สามารถเล่า
ลิ้นอะไรยาวจัง
โชว์นี้ได้เลยรู้สึกไงบ้างครับคุณต่าย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณรายการอีกครั้งหนึ่งมากๆนะคะที่ทำให้ต่า
มันเป็นตัวประหลาดนี่มันยาวแบบนี้อ่ะ
เหรอ
ยได้ มีโอกาสมา
เสร็จแล้วเหรอ
ร้องเพลงนะคะแล้วก็มีภาพความทรงจำบันทึก
ยัง
วอนอลอ่ะ
ไว้ ในรายการนี้ด้วยนะคะ
ไม่ได้
ที่เป็นลิ้นอ่ะ
แล้วก็ ได้มีโอกาสติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่
แม่เห็นแต่วอนอล
ให้ความสนใจนะคะที่จะมาแสดงความสามารถของตัวเองเพราะเชื่อว่าทุกช่วงเวลาที่เราได้มาแสดงความสามารถน้องๆได้อะไรกลับไปเยอะอันนี้ในพูดในมุม
อุ๊ย ว่าหนอน
ในฐานะของ คนที่เดินทางกับเส้นทางนี้มาก่อนว่ากว่าที่เราจะก้าวไปสู่ในจุดไหนก็ตามมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะซึ่งวันนี้น้องๆอย่างน้อยก็ได้ผ่านเวทีตรงนี้นะคะแล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วยการเจียระไนผ่าน
ไม่รู้ว่ามัน
ครูบาอาจารย์นะคะผ่านคณะกรรมการทุกท่าน
เนี่ย
นะคะซึ่งมีคำแนะนำที่มีประโยชน์กับเรามากๆนะคะขอบคุณที่มีรายการดีๆแบบนี้แล้วก็ที่ต่ายได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการในวันนี้ค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
และนี่คือพี่ต่ายอรไทยครับ
เพลงใหม่แบ็คพิงต้องเข้าแล้วแหละ
มากเลยนะครับเป็นไอดอลของน้องๆเป็นรุ่นพี่
เนี่ย อุ๊ย
มือ
นี่อีแม่แหละ
<laughs> อย่าดุหลาย ไม่ได้ตั้งใจ เอ้า
พี่ต่ายครับจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้
บักกันนี่ <laughs> เดี๋ยวก็เจ็บคออีกหรอก
ตอนนี้นะคะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เจ็บคออีกหรอก
คะชื่อเพลงว่าหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บอนะคะก็
ยายตรงเนี้ย
เร็วๆนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะปลายปีนี้น่าจะมีละครเรื่องที่สี่
โอ้
ค่ะ
ทำได้แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะก็ฝากทุกท่านนะคะที่ชมรายการอยู่นะคะก็อย่าลืมติดตามผ่านโซเชี
เสร็จแล้วเหรอ อันนั้นอะไรมันน่ะ
นั่นมันขา
ยลนะคะไม่ว่าจะทุกช่องทางของต่ายเลยค่ะ
ขามัน
สำหรับซิงเกิลใหม่เมื่อกี้ชื่อว่าอะไรนะ
หยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บอ
ตอนนี้คือ
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
ร้องไปแล้วก็ได้
ใช่
มันชื่ออะไรอ่ะ
ไปร้องด้วยนะคะตอนนี้
ไม่รู้
เอากัดก็ตั้งสิ มันมีลิ้นมีขาเนี่ย
ตั้งเองอะแม่อะ
เอา
แม่เป็นคนสร้างเองแม่ก็ต้องทำเอง
บ้าเหมือนเหมือน เหมือนปลาหมึก มันก็เหมือนแมงมุมนะ มีขาเนี่ย หืม
มีสี่ขา
สี่ขา แมงมุมมีกี่ขา
แปดขา
แล้วนี่มีกี่ขา
สี่ขา
สี่ขาเหรอ ทำไงมันมันเป็นอะไรล่ะ เป็นแมวเหรอ
ไม่รู้ สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ไง
แม่ไม่ได้ทำนะ มันหล่นเอง
ทำเองเนี่ย
<laughs> แล้วทำไมแม่ตาเหลือกใส่ตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่รู้
มันจะล้มอีกนะ อืม อ่ะเสร็จแล้วครับเนี่ย ยังไม่มีชื่อนะ อันนี้ลิ้นมันเหรอ แผลบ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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้อันนี้มันหลุด
ครับ เสร็จแล้วครับ
แล้วเจียมเสร็จแล้ว
present นี่ present
ตัวอะไรอ่ะ มังกร
ขี้เกียจมาเดี๋ย ขี้เกียจ ขี้เกียจมาเดี๋ย
ไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย เอาออกมาได้
เหรอ
เอาแล้วรูล่ะ
นี่ไงรูอยู่นี่
ถ้าศิลปินหลังม่านจะร้องแบบนี้เนี่ย
ถ้าแม่ไม่บอกมันไม่รู้นะเนี่ย
เอาเหอะให้เทวดาทายก็ทายไม่ถูกผมว่า
เหรอ